รายได้อันสุดยอดของบริษัท Vasayo กันว่าดีขนาดไหนเจ๋งขนาดไหนทำไมพวกเราถึงเข้ามาจอยกับบริษัท Vasayo นะครับ แผนการตลาดของ Vasayo เป็นแบบ binary นะครับก็จะมีนะครับเริ่มต้นที่เรานะครับ นะครับเรา นะครับและผมจะเขียนแผนของแพ็กเกจที่คุ้มที่สุดที่ได้ประโยชน์สูงสุดเลยนะครับก็คือแพ็กเกจที่สองร้อย ห้าสิบ ซี วี นะครับเป็นแพ็กเกจกลางแบบกลางๆนะครับอ่ะ binary ก็คือเริ่มต้นที่เราเลือกแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วนะครับก็แนะนำนะครับซ้ายหนึ่ง ขวาหนึ่งนะครับเป็นรูปแบบนี้คือ binary นะครับสมมุติว่านะครับซ้ายคนนี้คือใน A ขวาคือใน B นะครับแบ่งครึ่งกันเป็นทีมนะครับ ตรงนี้ก็เกิดรายได้แล้วนะครับมีรายได้อะไรเกิดขึ้นบ้างตรงนี้ก็คือค่าแนะนำแนะนำใน A มาแนะนำใน B มาซึ่งแนะนำแพ็กเกจเดียวกันคือ สองร้อยห้าสิบ ซี วี นะครับอ่า เรามาดูรายได้ที่เกิดขึ้นครับมีอะไรบ้างนะครับ ของ Vasayo เนี่ยเป็นอินเตอร์นะครับก็จะต้องเอารายได้ที่คำนวณแล้วเนี่ยมาคูณที่สามสิบสามบาทนะครับ หนึ่ง ยู เอส นะครับเท่ากับสามสิบสามบาท อ่าตรงนี้นะครับ อ่ะเราดูนะครับว่ารายได้ที่เกิดขึ้นข้อหนึ่งเลยนะครับ ค่าแนะนำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีการคำนวณนะครับ คำนวณก็คือเอา คะแนนที่เกิดขึ้นที่เราแนะนำมานะครับไปคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือห้าร้อยคะแนนนะครับเราแนะนำสองคนเนาะ ก็คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ได้เท่าไหร่ก็คูณเรทเงินสามสิบสามบาท นะครับ ก็เท่ากับ สามพันสามร้อย บาทตรงนี้นะครับ อ่านี่คือรายได้ข้อที่หนึ่งนะครับส่วนข้อที่สองนะครับเขาเรียกว่าค่าบริหารทีม นะครับหรือให้เข้าใจง่ายๆว่าบ้านเราชอบเรียกว่าค่าจับคู่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่คือตัวคำนวณนะครับอ่ะนะครับเรามีซ้ายนะครับสองร้อยห้าสิบคะแนนขวาสองร้อยห้าสิบคะแนนก็ตัดกันพอดีนะครับแต่ถ้าข้างไหนข้างหนึ่งมากกว่าคะแนนที่เหลือก็จะเก็บไว้ให้คำนวณในรอบต่อไป สมมุติตัดกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็คำนวณแบบนี้นะครับสองร้อยห้าสิบ คะแนนคูณที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็คูณเรทเงินนะครับสามสิบสามบาทเท่ากับนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบบาท อ่านี่เป็นรายได้ สองข้อที่ทุกๆบริษัทที่เป็นแผนการตลาดแบบไบนารี่จะมี นะครับแต่ความพิเศษของ Vasayo คือ ผู้บริหารเป็นแม่ทีมมาก่อนเจ้าของเป็นแม่ทีมมาก่อนเขารู้ว่านะครับเราอยากได้แบบไหนเขาก็เลยให้โบนัสพิเศษตรงนี้ครับ เขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำภาพนี้ได้ นะครับแนะนำซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งได้ก็ได้ได้ผลตอบแทนตามแผนการตลาดไปเรียบร้อยแล้วยังมีโบนัสพิเศษให้อีกตรงนี้ครับ ห้าสิบเหรียญครับ ห้าสิบเหรียญเป็นค่าอะไรครับเป็นค่าที่เราไปช่วยให้ให้ A นะครับไปช่วย B เห็นไหมค่าที่เราไปไปชวน A ไปชวน B นะครับอาจมีค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันเอาไปห้าสิบเหรียญนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าโบนัส Star Maker นะครับ นะครับ Star Maker นะครับ ห้าสิบเหรียญนะครับ เป็นเงินเท่าไหร่ครับ เป็นเงิน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทอ่า ข้อนี้แหละครับที่ว่าเป็นความพิเศษนะครับที่วาซาโยให้นะครับ เราลองรวมดูครับเราแค่แนะนำซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งเราเกิดรายได้เท่าไหร่นะครับนะครับตรงนี้จะมีรายได้อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท อ่าเป็นยังไงครับ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ทีนี้ของไบรี่คือนะครับ พอเราแนะนำซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งเรียบร้อยแล้วเราต้องช่วย A ใช่ไหมครับให้ A มีซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งของเขานะครับสมมุติว่า A นะครับมาขยายแล้วนะครับ ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งเหมือนกันตรงนี้นะครับเป็น เอ หนึ่ง นะครับเป็น เอ สอง อ่า เราได้อะไรไหมครับเราไม่ได้ได้เราไม่ได้แนะนำถูกไหมครับเราไม่ได้ค่าแนะนำแต่นะครับเรามีคะแนนรออยู่ข้าง A นะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ B ขยายอีกนะครับ นะครับ B แนะนำหนึ่งแนะนำสองเหมือนกันนะครับ บี หนึ่ง บี สอง นะครับแพ็กเกจเท่ากันนะครับแนะนำที่สองร้อยห้าสิบนะครับได้ประโยชน์สูงนะครับแพ็กเกจนี้ นะครับ อ่าสองร้อยห้าสิบคะแนนหรือ ซี วี นะครับอ่ะเรามาดูนะครับ เมื่อ A นะครับมีซ้ายขวาเรียบร้อยแล้วนะครับ B มีซ้ายขวาเรียบร้อยแล้วเรานะครับที่อยู่ข้างบนนี้นะครับเราได้เงินอะไรบ้างนะครับแน่นอนเราไม่ได้แนะนำใครนะครับไม่ได้ค่าแนะนำแต่มีค่าจับคู่เกิดขึ้นเพราะว่ามีคะแนนมาทั้งสองข้างนะครับอ่ะสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบนะครับห้าร้อยคะแนนตัดกันพอดีห้าร้อยคะแนนก็มีรายได้นะครับ ค่าจับคู่ใช่ไหมครับ ค่าจับคู่ อ่าตรงนี้ห้าร้อยคะแนนคูณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ คูณสามสิบสามบาทนะครับเท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทตรงนี้นะครับ อ่า หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทมีค่าอะไรไหมครับ หมดแล้วเนาะนะครับหมดแล้วมีค่าเดียว นะครับถ้าเป็นบริษัททั่วไปนะครับก็จะมีค่าเดียวนะครับเพราะว่าค่าจับคู่มีคะแนนเกิดขึ้นซ้ายเกิดขึ้นที่ขวาก็ได้ค่าจับคู่ไปจบแต่ที่วาซาโยแตกต่างอีกแล้วครับ นะครับ วาซาโยบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับถ้าลูกตรงของเราเนี่ยนะครับ direct sponsor ของเราเนี่ย A หรือ B ก็ตาม มีซ้ายมีขวาเมื่อไหร่ บริษัทจ่ายให้เราด้วยเนี่ยจ่ายให้เราจ่ายให้เรา ห้าสิบเหรียญครับ ห้าสิบเหรียญ นะครับห้าสิบเหรียญ B ก็มีใช่ไหม B มีซ้ายมีขวาเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วบริษัทจ่ายให้เราด้วยห้าสิบเหรียญครับ เป็นอะไรครับเป็นหนึ่งร้อยเหรียญ นะครับฉะนั้นนะครับได้อะไรครับ โบนัส Star Maker อีกเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยเหรียญ ก็เท่ากับ นะครับเท่ากับ สามพันสามร้อย บาท เห็นไหมฮะ นี่คือความแตกต่างคือข้อตรงนี้ครับความแตกต่างที่วาซาโยเขาให้เพราะอะไรครับเราต้องลงมาช่วยช่วยนะครับเมื่อเรามาช่วยมีค่าใช้จ่ายบริษัทจ่ายให้ด้วยทั้งที่เราไม่ได้แนะนำใครเข้ามานะครับโครงสร้างตรงนี้เราแนะนำแค่ A กับ B เข้ามา แต่เรามีรายได้เท่าไหร่ลองบวกกันตรงนี้ครับ นะตรงนี้บวกกันครับ แล้วก็บวกก้อนนี้ครับ นะ จะเท่ากับรายได้ที่เป็นตัวเงินนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบบาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบบาทแค่ทำโครงสร้างนี้ครับสองชั้นเอง อ้าวแล้วถามว่าเอ๊ะสองร้อยห้าสิบคะแนนเนี่ยเป็นแพ็กเกจเนี่ยนะครับเท่าไหร่ใช้เงินเท่าไหร่นะครับแพ็กเกจตรงนี้ใช้เงินที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทหรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วแต่เราเลือกสินค้าว่าเราจะเลือกชุดไหน นะครับลองดูครับว่าวันนี้เรามีโครงสร้างนี้นะครับอุ้ยนะครับ เขาเรียกว่าถ้าเป็นทุนเนี่ยเกือบได้ทุนคืนเลยไหมทำแค่สองชั้นแนะนำแค่ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งแล้วเขาแนะนำซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งเหมือนกันนะครับเราได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาทแล้วเป็นไงครับ นะ เป็นอะไรที่ Amazing มากๆที่นี่นะครับแต่เท่านั้นไม่พอนะครับวันนี้อยู่ทีมเรานะวันนี้นะครับผมโค้ชกวินนะครับในทีมเรามีโปรโมชั่นพิเศษอีกก็คือเมื่อไหร่ก็ตาม ที่คุณได้ห้าสิบเหรียญตรงนี้ นี่ นะครับเราจะแถมสินค้าให้หนึ่งกล่องนะครับก็คือแถมวีทานอน อ่าเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ แถมตรงนี้นะครับ วีทานอน นะครับ นะหนึ่งกล่องซ้ายหนึ่งกล่องขวา นะครับหนึ่งกล่องมูลค่านะครับ สามพันสามร้อย บาทนะครับอ่ะผมเขียนให้ตรงนี้ วีทานอน นะครับ วีทานอน นะครับ สองกล่องเอาไปเลยนะครับเท่ากับ สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทคูณสอง นะครับ อ่าเป็นมูลค่าเท่าไหร่ครับ เป็นมูลค่านะครับมูลค่าของที่แถมอีกนะครับ หกพัน นะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท เป็นยังไงครับ แถมให้อีก หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท รวมแล้วนะครับ ตรงนี้ นะครับ มูลค่าที่เราจะได้รับ กลับไป เพียงแค่แนะนำซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งทุกคนมาก็แนะนำซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง B มาแนะนำซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง แค่โครงสร้างนี้ทำแค่สองชั้นเราได้เงินกับของรวมกันมูลค่าประมาณ หมื่นแปดพัน บาท หมื่นแปดพัน บาทที่วาซาโยทำแค่สองชั้นแค่นี้และเป็นโปรโมชั่นพิเศษในทีมของเราตรงนี้นะครับไม่เกี่ยวกับบริษัท นะครับ ตรงนี้นะครับแถมให้ในทีมของเรา เป็นยังไงบ้างครับ แผนการตลาดแผนรายได้ของวาซาโยเจ๋งไหมน่าทำไหมนะครับซื้อแพ็กเกจเท่านี้ได้เงินคืนได้ของไปกินได้โบนัสได้ของเพิ่ม ทำแบบนี้ไปเรื่อยทุกคนทำไปเรื่อยๆนะครับนี่คือโครงสร้างที่เจ๋งมากๆของวาซาโยนะครับ และผม ชอบอีกข้อหนึ่งเลยก็คืออะไรครับ นะ ผมขออนุญาตลบนะขออนุญาตลบนะครับว่า ตรงนี้นะครับผมจะเขียนให้ดูตรงนี้ นะครับสิ่งที่ทำให้วาซาโยเนี่ยนะครับเป็นกระแสแรงมากตอนนี้ก็คือในเรื่องของแผนรายได้นี่แหละนะครับตัวสินค้าเราไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเป็นนวัตกรรมทั้งหมด เป็นนวัตกรรมอาหารเสริมนะครับเป็นนวัตกรรมไลโปโซมที่สามารถดูดซึมเข้ากระแสเลือดได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้เรามาดูแผนรายได้วาซาโยตรงนี้นะครับว่าโครงสร้างไบนารี่มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่านี่คือผู้นำส่วนใหญ่ นะครับ A B นะครับทีนี้เวลา A B นะครับ A มี เอ หนึ่ง นะครับ B มี บี หนึ่ง ส่วนใหญ่ก็แตกมาแตกมาข้างละคนข้างคนเป็นเรื่องปกติแต่ทีเนี้ย ความเป็นผู้นำตรงนี้ครับ เราก็จะมีคนเยอะกว่ามีคนมากกว่าหรืออาจจะมาจากออนไลน์นะครับผู้นำเนี่ยก็จะเอาคนมาลงไว้ใต้นี้นะครับหนึ่งคน แล้วก็ใต้นี้หนึ่งคน นะครับเห็นไหม นะ มีอีกนะครับก็จะมาลงอีกนะครับ หนึ่งคน หนึ่งคนอย่างนี้มาลงใต้นี้ซึ่ง A อ่า A ก็ได้คะแนนสะสมไป B ได้คะแนนได้คะแนนสะสมไปนะครับแต่วันนี้นะวาชโยบอกว่านะ เมื่อไหร่ก็ตามถ้า A นะครับถ้า A มีตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่าเราจะได้โบนัสห้าสิบเหรียญด้วยฉะนั้นวันนี้ เราก็เลยไม่หวงไม่หวงคนที่จะมาวางไว้ข้างเดียวเพราะอะไรครับเสียดายค่าแนะนำ ถูกไหมถ้าวันนี้ต้องโยนคนนี้ให้ให้เป็นลูกของ A A จะได้ค่าแนะนำถูกไหมครับ แต่แผนวาสโยเนี่ยเขาเอื้อไงเขาบอกว่าคุณโยนไปเลยคุณโยนคนนี้นะครับมาต่อไว้ตรงนี้เลย ยกให้ A ไปเลยเป็น เอ สอง A เนี่ยเขาก็จะได้เงินเหมือนเรานะครับ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท ส่วนเราได้ห้าสิบเหรียญไง นะครับเราได้ห้าสิบเหรียญตรงนี้ไง เห็นไหมครับ ห้าสิบเหรียญไปหาเรานะนะครับเพราะว่าเป็นลูกตรงของเราเขาแตก ถ้าเราโยนมาตรงนี้ไม่เกิดประโยชน์กับเรา เราได้แค่ค่าแนะนำไม่เกิดประโยชน์กับทีมเพราะทีมก็จะโตข้างเดียวแต่ถ้าวันนี้เราโยนไปข้างในนี่ครับเอาคนนี้นะครับ เอาคนนี้ ขึ้นมาตรงนี้ครับ ยกให้ B ไปเลยเป็น บี หนึ่ง เป็น บี สอง บี สอง เอ่อ B เขาจะได้เงิน ห้าพัน เก้าร้อยสี่สิบ ส่วนเราได้ห้าสิบเหรียญครับ ห้าสิบเหรียญเนี่ยจะวิ่งขึ้นไปหาเรา ห้าสิบเหรียญตรงนี้วิ่งขึ้นไปหาเราครับ แบบนี้มันจะทำให้เราเนี่ยโตเป็นหน้ากระดานโตเป็นแผงได้เพราะว่าผู้นำส่วนใหญ่จะมีคนเยอะแล้วก็จะวางไว้ข้างเดียวนะครับเพื่อตัวเองได้ค่าแนะนำส่วนทีมก็โตข้างเดียวเป๋อยู่ข้างเดียวเป๋อยู่ข้างเดียวฉะนั้นวันนี้เรามีคนเราเติมให้ทีมได้ นะครับเราก็ได้ห้าสิบเหรียญทีมได้เงินกลับไป เห็นไหม ฉะนั้นวันนี้นะถ้าทุกคนมาแค่นี้นะครับ มาแค่นี้นะครับ มาแค่นี้นะครับ ไม่ได้เงินนะถูกไหมไม่ได้เงินแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราย้ายคนเนี่ยนะครับเอามาต่อกันเรื่อยๆนะครับ คนนี้ก็ย้ายมาต่อตรงนี้ต่อข้างล่างไปเรื่อยย้ายคนนี้มาต่อไปเรื่อยมันจะเป็นต่อไปเรื่อยๆครับ เห็นไหมมันจะช่วยกันไปเรื่อยๆแล้วทุกคนก็จะได้โบนัสไล่กันไปเรื่อยๆนะครับอย่างจุดบนเนี่ยนะครับก็จะได้เงินกับของกลับไปประมาณ หมื่นแปดพัน ส่วนจุดล่างที่เป็นชั้นที่สองก็จะได้เงินกลับไปประมาณ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท ก็จะไล่กันไปครับพอเราเขาแตกแบบนี้แล้วแตกแบบนี้แล้ว แตกแบบนี้แล้วแตกแบบนี้แล้วแตกแบบนี้แล้วเขาก็จะได้เป็น หมื่นแปดพัน จุดนี้ก็จะได้ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ จุดนี้ก็ได้ ห้าพันเก้าร้อยสิบ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ จุดนี้ได้ หมื่นแปดพัน กลับไปแบบนี้ครับมันจะทำให้ทีมเนี่ยโตแล้วแข็งแรงดังนั้นวันนี้วาซาโยบอกว่าปกติเนี่ยเขาคำนวณไว้แล้วว่าถ้าเต็มผังเมื่อไหร่เขาก็ไม่ overpay นะเพราะว่าเจ้าของเป็นแม่ทีมมาก่อนนะครับการปกการวางเต็มผังเนี่ยมันยากมาก แต่ถ้ามีโบนัสตรงนี้ให้เนี่ยครับ ทุกคนจะช่วยกันวางช่วยกันวางแล้วก็ได้โบนัสกลับไปได้โบนัสกลับไปบริษัทก็ยินดีเพราะยังไงก็ไม่ overpay นี่คือจุดเด่นของวาซาโยนะครับวันนี้ถ้าใครสนใจที่จะร่วมทีมกับพวกเราเนี่ยนะครับวันนี้วันที่ วันนี้ที่ผมเขียนอยู่ยี่สิบสาม สคหกสาม นะครับ นะ นะครับเราจะไปออฟฟิศวันที่ยี่สิบเก้านะครับสค หกสามนะครับแล้วเป็นการเปิดนะครับทีมรุ่นแรกของพวกเรานะครับวันนี้ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วอยากจะเข้ามาร่วมนะครับแผนมันน่าสนใจมากส่วนสินค้าเดี๋ยวดูคลิปนะครับเราจะแนบไว้ให้ในในใต้ลิงก์ของคลิปนี้นะครับดูคลิปแล้วโอ้โหคลิปสินค้าเนี่ยเจ๋งอ่ะบอกง่ายๆเจ๋งอ่ะสะกดสะเก็ดเงินปวดข้อปวดเข่าสารพัดโรคอ่ะเอาอยู่หมดนะครับเอาอยู่ไม่ได้ว่าหายนะบางโรคหมอยังบอกไม่หายเลยแต่ว่าสะเก็ดเงินใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติแล้วกันนะครับภายในไม่กี่เดือนนะเดี๋ยววันนี้นะครับใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้คุณได้เลยนะครับแล้วยังไงเรายินดีนะครับที่จะถ่ายทอดตรงนี้ให้แล้วก็เซตทีม